สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ วันนี้เรามา บ่อนะครับ จะมาเติมน้ำมันเทรลเลอร์ครับ พร้อมจะย้ายบ่อ เพราะตอนนี้ดินจะหมดแล้วเนาะ ดินจะหมดแล้วครับ ต้อง รีบขุดตัวนี้ให้เสร็จ แล้วเราก็จะไปเก็บงานอีกแล้ว ค้างงานเขาไว้ครับ ที่ต้องค้างไว้เพราะทางอื่นเขาก็เร่งเหมือนกันครับ ทำไม่ทันครับ ทำไม่ทันเลย ดูไปนี้ดัมกรีนก็ หล่อเอาเรื่องอยู่นะครับ ดูทรงอ่ะ ดูหน้ามันดิ หล่อนะ ใครว่าไม่หล่อ แต่ผมก็ พูดถึงอ่ะ เสียดายครับ ดูครับ เสียดาย แต่ไม่เป็นไรครับ มันจำเป็น ผมจะไปเติมน้ำมันเทรลเลอร์ก่อน เทรลเลอร์ไม่ได้เติมน้ำมันมาหลายวันแล้ว เพราะต้องย้ายบ่อวันนี้ด้วย จะลีลาไม่ได้ครับ เดี๋ยวเขาเอาไปกินหมด ถ้ามีร้อยสี่นะมาจอดคู่กับร้อยสามน่าจะสูสีนะครับ <laughs> เฮ้ย ความฝัน ความฝันของผมคืออยากได้ร้อยสี่ครับ ไม่ใช่ความฝันลมๆแรงๆนะ ความฝันแบบจริงจังนะเนี่ย เสียใจวันนี้เมียไม่มาหรอวะ อ่ะ มีเมียไม่มาคุมเว้ยอ่ะ นี่บีบแต่ใส่คืน โอ้ เดี๋ยวดูบอลหน่อย เป็นยังไงปะ อุ้ยจะหมดแล้ว อีกไม่กี่เที่ยวก็หมดแล้วนะนี่ อีกไม่กี่เที่ยวก็หมดแล้ว ไป ไปเช็คเทรลเลอร์กันครับ ตตะตุงก็ดันดินอยู่นั่นแหละ นี่เฮียบาสไม่มาทำงาน ไม่สบายว่าเอ้ยแม่ไม่สบายพาแม่ไปหาหมอ ต้อง จัดเองเลยครับ ลาหนึ่งวัน จัดไป ไปเดี๋ยวผมขอเช็คเทรลเลอร์กันนะครับผม ตอนแรกก็คิดว่าจะย้าย จะเสร็จแล้ว สายแตก เอายังอีกวะ เอายังอีกวะ สายเดียวเลยเนาะ
อยากเปลี่ยนสองสายบ่ล่ะ
เราสายนั้นหัววะเขาเช็คได้ป่าวะ แต่สายนี้มันก็ ว่าทรมานเหรอได้สายไหนสาย มีอีกสายหนึ่งอ่ะที่มัน นี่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 สายนี่แหละเนาะ
สายนี้
เบิ่ง
ที่ว่ามันกิน
แต่มันยังไม่แตกหรอก
แต่ว่าสายนี้มันเป็น
ยังไม่แตกเลยสายนี่แต่มันหัวแต่สายนี่แหละ มันหัวสะสมแล้วมันอยู่ในแป้นนี่นะ ปอกปอกปอกแล้วมันก็ย่อย
บ่ได้สะสมแล้ว มันออกมาเลยเนาะ
เออเดี๋ยวผมไปซื้อก่อน
แต่ก่อนมันซึมมัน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 หัว
ใส่ไม่ยากแล้ว
มันมันมัน มองนี้มันก็นั่นน่ะอยู่แล้ว เห็นบ่
เออ
สายน่ะ
เดี๋ยวรอมันแตกกัน
แล้วมันแตก
<laughs>
ไป
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน ไป
ที่เขามาอัดให้ตรงนี้
เดี๋ยวผมถอยมันก่อน ไปเดี๋ยวไปอัดสายกันครับ สายแตก นี่ครับ ไปเสียเวลานิดหน่อย เดี๋ยวไปอัดสายกันครับผม
ผมคือบ่เปลี่ยนสองสายเลยเพิ่นว่า
มาแล้วฮะ ยังนะ
คือบ่ใส่คือบ่เปลี่ยนสองสายเลยเพิ่น
เพื่อนว่านะ ครับจากแล้ว
ยาวเท่ากันบ่ล่ะ
ซ้ำกันละ
อี
มาเดี๋ยวถ่ายคลิปมาได้ไหม
ไป
เออ
ครับ
มันหู้คือกันแล้วเนาะซ้ำกันเลย
อยู่กับ สร้างแซม แซมประจำทีมงานของเฮาครับ ถ้าเบิ่งเขาสิใส่จั่งใด
เปลี่ยน เปลี่ยนตัวพันตัวมาเป็นช่องแล้ว
อ่า
เดี๋ยวนะหาถุงนะ
ฮะ
ถุงมัดเลยเดี๋ยวอะไรนิด
อืม มาเฮ็ดหยัง
ร้อยสอดตอนนี้
อ๋อ นั่นเด้ถุงไหม นี่ นี่
เออนี่
เดี๋ยวปรับเลย รถไถไปไว้ใส่รถไถ
ไปญี่ปุ่นแล้ว
คือบ่แง่จากข้างเทิงลงล่างวะ
นี่แล้วไง
เฮ้ยยาวเกินยาวเกิน ยาวเกิน เอาดีเด้อ บ่ตรงบ่ตรง บ่ตรง งัดสายมา มันขับไปแล้ว พุ่งใส่คนขับบ่ได้เด้ครับ บ่ตรงบ่ตรง นั่นล่ะ โยกโยกสายมั้ง โยกทางหลัง โจ้ยกระนุยไปแล้ว มาหมุนให้ดันสายมา โกงสายมาให้มันตรงก่อน เบา
เอาบ่
เบาดันแต่สายมาคือบ่ต้องโยกขึ้นไหม
เออ ถือข้างมาแล้วอีกข้างหนึ่ง
ถือ ปล่อยบ้างโยกโยกโยก อืม นั่นละโยกอีกดันมาดันสายมา โกงสายมา
อืม
เข้าแล้ว กุญแจบัดนี้
ยี่สิบสี่
อืมเข้าแล้ว บ่บ่มีเทพันเกี่ยวแม่นบ่
ต้องใส่อยู่บ่ที่พันเกี่ยว อันเก่าก็เห็นนี่เลย
เอ้ามันอาจสิละลายก็ได้
เหรอ เทพันเกี่ยวละลายอ่ะ
อ๋อมีส่วนมีส่วน
มันนี่ก็มีมือกล่อง เป็นระดับอาจารย์เลยวะ ที่เด็ดเลยเนาะ
โอ้จัดจ้านในย่านนี้
คอนโทรลเขาคือเป็นจะสีวะเอา
มันหลวม เราหกเหลี่ยม น็อตมันคายน็อตแป้นมันคายสิดอก โอ้แมงวันเต็มเลยปะเนี่ย จักปอนน่ะอาจักปอน
อัดยี่สิบสี่ปอนด์พอ้
โอ มีกุญแจปอนบ่ กุญแจปอนก็มี แต่บ่ใส่ครับ
มีอยู่ไส
นี่ นี่ไหม ก็แก๊ก
อืมกุเจปอน
อ่าแก๊กแก๊ก โอ้ระดับสร้างเนาะ
โอ้ระดับสร้างเขาใส่อันนี้เขาใส่
ระดับสร้างกุญแจหายอ่ะ
ยี่สิบสี่มันหลวมๆว่ะ เออยี่สิบสอง
เอาละหันแห้งหลายเด้อหมุนขาดออกมาน้ำกันหมดเด้อนั่น ใจเย็นใจเย็น สุดแล้วบ่ อยู่ มั่นใจบ่นี่
หมดเท่านั้น
ปิดฝาเลยเด้
ผิดฟ้าเลยดิ
อืม
แซมเฮ็ดนี่บ่มีผิดหวัง
มีแต่ผิดเป่า
เต้า
เกือบอยู่แล้วเชียว
เนี่ย
ฮะ เกือบเสร็จอยู่แล้วเชียว ถึงผมสิขับบ่เก่งแต่ผมก็ซ่อมได้ จากที่เรียนมาแม่นบ่
ถึงผมสิเลียบ่เก่ง
อืม จากที่เรียนมานี่ บ่มีเลย หมดอายุการใช้งานตาม แม่นคนก็เฒ่าแล้วล่ะเนาะ
อืม
คนก็สิรุ่นปู่รุ่นย่าพู้นละ
ทุกนั้นครับ ยืมมาเด้อ
ขี่ เอา ถุงตะปูเขา อืม ช่วยกันทำมาหากิน ป้าตุงเพิ่นบอกว่า คือบ่ถอดไปเปลี่ยนหมดเลยเพิ่นว่า
โอ้
เออก็ซื้อมาสองเส้นก็จบแล้วเด้เมื่อกี้นี่
แม่น
โอ้แย่แย่ ผ่าน ครับ
เห็นปะ
เฮ้ยแย่ บ่เห็นว่ะ
อยู่ไสเนาะ
มันขึ้นไปเทิงหัวเก๋งแล้วนั่น
ฮะ
ถอดไหม มันลงรางมันต้องอยู่ข้างเทิง
โอ้ ถุงจะขาดเลย ถุงไหมบ่วะ
เอาผ่านอุดอ่ะ
เออใช่
นั่นแหละ สีผ่าพันเลย เนี่ย ผิดช่องหรือเปล่า มันบ่มาเลยนะ หูมาหน่อยวะ มันเป็นยางบ่ ซองมึงบ่
ติดนี่ละนี่
ติดหัว
หัว
บ่พับซื่อๆไหมบ่ต้องมัด อืมพับยาวๆสั่นบ่ดันไปเลยบัดนี้
จะสิเนาะ
อืม บ่
นี่ละอ่ะ
บ่มี
เดี๋ยว
อีกอีกโอเคมาแล้ว โอ้ เออ
แม่มนี่
ไม้เจ็บ
โอเค มันสิไปใส่รอด
มันอยู่นี่แหละ นี่หด เกียงวะ
ฮะ
ชาพูดพ่อหมดเลย ข้างนี้น่าจะเป็นยี่สิบสี่นะ
ยี่สิบสอง
บ่ บ่เท่ากันเลยสัน เสียงผู้ใด เบย
อืม
โอ้ยลุ่นน้ำเลย
หมดเท่านั้นอะ
เส เสียงเจ้าบาทนี่
เก้าร้อยเก้าห้าสิบ อยู่อยู่ยังสี่แล้วเนาะ
แพงเถอะวะ
ฮะ
เออมันก็ว่างอยู่สิแหละ เดี๋ยว
อู้สายก็ยาวเถอะวะเขาจะเอาไปใส่นะ มันม้วนไว้แถวนี้เหรอวะ ใช่ลูกพี่
หึ อุ้ย อ๋อนี่ปิดขึ้นไป ปิดได้บ่ล่ะ มองมองมองว่าติดกันเอาตัวนี้พันไว้หนึ่ง มองมัน
เนี่ย
เออ มองมันทับกันนะนะ
อ๋อเนี่ยเนี่ย
อืม เออ
นี่ก็จะอะไรเรื่องนะ
สายไม้นี่ไหม
ใช่เนี่ยเนี่ย
อืม
มองเนี่ย
เออ
พันพันหน่อยบ่
พันไว้มองเนี่ยมองจังเสีย มันเวลารถมันอยู่มันกินไปเลยกินไปเลย มีสิทธิ์แตกเลยดิ เสร็จแล้วเหตุการณ์ต่อ
ไว้ไว้ใส่ละ มีหมองมัดเด้ นะ